ครับก็สวัสดีช่วงเที่ยงๆนะครับของวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับ ก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 3 เล่มนะครับในราคาเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับ โดยทั้ง 3 เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ 2 รอบนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วยทองเหลือง รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับผม สำหรับรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่1นะครับใบมีดยาว 10.6 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.6 นิ้วท้องกว้าง 2.5 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็เล่มที่2นะครับใบมีดยาว 11.5 นิ้วด้ามยาว 5.6 นิ้วท้องกว้าง 2.1 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่3นะครับใบมีดยาว 11.2 นิ้วด้ามยาว 5.6 นิ้วท้องกว้าง 2.1 นิ้วนะครับสันกกหนา 7 มิลนะครับ ทั้ง 3 เล่มนะครับเราเสนอขายในราคาเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางระบบเพิ่ม 80 บาทนะครับผมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด ที่สนใจนะครับทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 063นะครับ9845673ครับ 0639845673นะครับ หรืออีกเบอร์ก็ 0619600789นะครับ 0619600789นะครับ ในราคาถูกสุดๆนะครับเล่มละ750 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับผมนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม